สวัสดีครับจุด FC EKA Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมโอนอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บทสรุปในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ซึ่ง EKACHANNEL ยังไม่ได้คุยถึงเอริกเทนฮากเลยนับตั้งแต่ แมนยูไนเต็ดเนี่ยแต่งตั้งทางด้านของเอริกเทนฮากเป็นกุนซือคนใหม่ และจะเริ่มต้นขึ้นในซีซั่นหน้า สัญญา 3 ปี ออปชั่นเพิ่มอีก 1 ปีนะครับ และนี่คือบทสรุปที่น่าสนใจ ว่าทำไมเอริกเทนฮากไม่ได้มาเล่นๆ เขาขอท้าทายความยิ่งใหญ่ของหงส์แดงแล้วก็ เรือใบสีฟ้า แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่กล้าแล้วก็บ้า ที่จะมาเข้ามาเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ครับ นั่นคือทั้งหมดที่เราจะคุยกันในคลิปนี้คลิปเดียวฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบกันก็ช่วยกัน support EKACHANNEL อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ EKACHANNEL เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณ Suzuki
SUZUKI XL7 รถยนต์ MULTIDYNAMICCROSSOVER ตอบโจทย์ทุกการใช้ โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับสีใหม่สไตล์ TWOTONE พร้อมไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม ท้าทายได้ทุกเส้นทาง สัมผัสและทดลองขับ SUZUKI XL7 สีใหม่สไตล์ TWOTONE ที่โชว์รูมรถยนต์ SUZUKI ทั่วประเทศ
ไปดูกันที่ข้อแรกครับใน 8 ข้อ ข้อแรกคือทำไมต้องเป็นเอริกเทนฮาก ก่อนหน้าที่จะมีการแต่งตั้งเอริกเทนฮากนะครับมีชื่อแคนดิเดตที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงอยู่ประมาณสัก 4 คนเทนฮาก มาริซิโอ โปเชติโนนะครับแล้วก็ลุยส์เอนริเก้ คูเลนโลเปเตกีนี่คือ 4 คนที่มีชื่อ และอยู่ในข่ายที่น่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดครับสุดท้าย โค้งสุดท้ายเนี่ย100 เมตรสุดท้ายนะครับมาเหลือแค่ 2 คน 1 คือเอริกเทนฮาก2คือมาริโซโปเชติโน โปเชติโนนะครับเหมือนกับว่าได้รับเสียงเชียร์จากบรรดานักเตะระดับซีเนียร์เขาเชื่อว่าน่าจะเติบโต ภายใต้การทำงานของอดีตกุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ แต่ในชื่อของเอริกเทนฮาก เรียกว่าเป็นที่โปรดปรานของบรรดาบอร์ดบริหารปีศาจแดง พวกเขาเชื่อว่าเอริกเทนฮากนั้นมีความเหมาะสมมากกว่า มาริซิโอโปเชติโน แม้ว่าจะมีกระแสจากอีกฝั่งหนึ่งจากบรรดานักเตะแต่บอร์ดบริหารนั้นได้มีการลงเสียงและสุดท้ายแล้วเทนฮากก็เป็นตัวเลือกที่เป็นเอกฉันท์ครับ โดยบอร์ดบริหารเชื่อว่ากุนซือชาวดัชคนนี้มีฝีไม้ลายมือมีความสามารถและมีวิสัยทัศน์ที่ดีเยี่ยมและมีความจำเป็นเป็นอย่างมากต่อขั้นตอนของการสร้างทีมใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรียกได้ว่าถ้ามันนับจากจุดแรกหรือว่าจุดศูนย์เทนฮากคือคนที่เหมาะสม ซึ่งหลังจากที่มีการสัมภาษณ์แล้ว2รอบหนึ่งในนั้น คือในรอบที่2จากริชาร์ดอาร์โนผู้บริหารคนใหม่ ได้มีการเข้าไปสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครับสุดท้าย มีแต่คำชม มีแต่แง่ง่ามบวก และพวกเขาก็เชื่อกันว่าเทนฮากนี่แหละ เป็นแคนดิเดตที่ดีที่สุดสอดคล้องกับความต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สุด และเหมาะสมกับการสร้างเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ดีให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดีที่สุดกว่าใครๆ และตอบโจทย์ในกลยุทธ์ของสโมสรและความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาสร้างปรับปรุงซ่อมแซมและพัฒนาให้สโมสรนี้ ก้าวอยู่ในเส้นทางที่มั่นคงเหมือนเดิม ข้อที่2ครับอะไรคือจุดสำคัญที่ทำให้เทนฮากได้รับงานที่ยิ่งใหญ่ชิ้นนี้ เป็นที่เข้าใจว่าในขั้นตอนการสัมภาษณ์2ครั้งนะครับครั้งแรกจอห์นเมอร์เชอร์แล้วก็เดเรนเฟลเชอร์สองผู้นำในกระบวนการสรรหาครับได้บินไปที่อัมสเตอร์ดัมไปคุยกับเอริกเทนฮากโดยตรง แล้วทั้งเมอร์เชอร์ทั้งเดเรนเฟลเชอร์ ต่างมีความเห็นตรงกันเขามองว่าเทนฮากนั้นเป็นกุนซือ ที่ ทีมอย่างแมนเชสเตอร์จะต้องการพอดีครับ คือในแง่ของ passion ในแง่ของความมุ่งมั่นในแง่ของความทุ่มเทในเนื้องานพลังงานส่วนตัวแรงกระตุ้นความกระตือรือร้น ความคิดความอ่าน เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งหมดเป็นขั้นตอนที่ยูไนเต็ดต้องการนะครับ แล้วพอมาคุยกับริชาร์ดอาร์โนแน่นอนครับอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทุกคนยอมรับในตัวของเอริกเทนฮากก็คือแนวทาง ที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา ไม่ได้มองในเรื่องของการตลาดมองในเรื่องของ ผลงานในสนามล้วนๆครับตรงนี้แหละครับคือ keyword สำคัญมากๆแล้วที่น่าสนใจเอริกเทนฮากเป็นคนพูดตรงไปตรงมาครับเขาไม่อ้อมค้อม เขาบอกเลยว่าโครงสร้างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตอนนี้นะ ถ้าไม่รีบแก้มันจะพังทลายไม่ว่าจะเป็นระบบการซื้อตัวมีความผิดพลาดระบบในเรื่องของแมวมองมีความผิดเพี้ยน และบรรยากาศภายในทีมไม่ใช่ ทีมที่เคยยิ่งใหญ่ทีมที่เคยคว้าเกียรติยศทีมที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมมาอย่างยาวนาน เขาพร้อมที่จะแก้มัน แม้ว่า ชื่อของเอริกเทนฮากจะมีความเคลือบแคลงสงสัยเพราะเทนฮากไม่รู้ประสีประสา ในเวทีพรีเมียร์ลีกแตกต่างกันกับมอริโซ โปเชตติโนแต่พอได้คุยกันแล้วพอได้สัมผัสรู้จักกันแล้ว พอได้มองถึงโปรเจกต์ที่จะทำงานร่วมกันแล้ว บริหารคิดเลยครับ ว่าคนนี้แหละใช่กว่าโปเชตติโน และด้วยคุณสมบัติอื่นๆเชื่อมั่นว่า กุนซือคนนี้มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเข้ามาสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลายเป็นทีมที่ดีเหมือนเดิม และขยับตัวเองให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับการลุ้นแชมป์กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าตามสัญญาที่ทำกันไว้ 3+1 ช่วงณเวลานี้จะเป็นช่วงที่แมนยูจะต้องเดินหน้า และเข้าขยับประชิด ระดับของแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลให้ใกล้ที่สุดพวกเขาเชื่อว่าเอริกเทนฮากทำได้ และเทนฮากก็พร้อมที่จะรับงานท้าทายครั้งนี้ และเชื่อมั่นว่าแมนยูจะใช้เวลาไม่ถึง 3 ปี ก้าวเข้าสู่ในการเป็นหนึ่งในทีมที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อที่ 3 การเข้ามาของเอริกเทนฮากเขาจะได้อะไรอยู่ในมือครับ แน่นอนก่อนหน้านั้นมันเคยมีข่าวโผล่มาบอกว่าบอร์ดบริหารได้เลือกแล้วกับเอริกเทนฮากแต่ก็เงียบหายไปจนกระทั่งมามีการแต่งตั้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา สิ่งที่เทนฮากกับบอร์ดบริหารคุยกันครับคือในเรื่องของอำนาจเบ็ดเสร็จ กุนซืออย่างเอริกเทนฮาก เขามีความคิดที่แน่นอน และเป็นคนที่มั่นใจมากเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าถ้าเขาคิดสิ่งใดลงมือกระทำแบบไหน ผลลัพธ์มันจะดี และจุดหนึ่งที่เอริกเทนฮากกล้าพูดเลยบอกว่าถ้าในสัญญาตรงนี้ ที่เขาได้ทำกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถ้าหากว่าเขาได้สิทธิ์ในการทำทีม เขาได้กลุ่มสตาฟโค้ชที่เขาพึงปรารถนาเขาได้มีส่วนร่วมในการซื้อขายนักเตะในแต่ละครั้งแต่ละตลาดเรียกได้ว่า ถ้าจะเอา Final Decision หรือว่าการตัดสินใจเด็ดขาดขั้นสุดท้ายมันต้องเป็นเขา รวมถึงการร่วมวางโครงสร้าง ในระดับของแมวมองในระดับของเยาวชน เพื่อเป็นการต่อยอดความสำเร็จซึ่งกันและกันเนี่ยถ้า 3-4 สิ่งนี้เขาได้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย บอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่แต่ถ้าเขาไม่ได้มาในบางสิ่ง การทำงานร่วมกันอาจจะไม่เกิด แต่หลังจากที่มีการ say yes หลังจากที่มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแสดงว่าเทนฮาก ได้อำนาจเบ็ดเสร็จในการทำงานในครั้งนี้แบบเต็มตัวนะครับ ข้อที่ 4 ครับการเข้ามาของเอริกเทนฮากนั้นกระทบชิ่งถึงใครบ้าง แน่นอนพอเทนฮากได้รับการแต่งตั้งโอ้โหมีข่าวหลุดมาเลยและชัดเจนแล้ว ว่ามาเซล บาลส์กับจิมโรเลอร์2แมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ครับคนแรกอยู่8ปีอีกคนหนึ่งอยู่16แม้ว่าจะมีข่าวหลุดมาก็คือ2คนนี้ที่ออกไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งเอริกเทนฮากในครั้งนี้แต่เชื่อแน่ว่า ระบบโครงสร้างในเรื่องของแมวมองมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุด เพราะเอริกเทนฮากแม้กระทั่งราฟ รังนิกเองก็เชื่อว่าระบบแมวมองของสโมสรยังมีความผิดเพี้ยน ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันคือจุดเริ่มต้นคือจุดเสี่ยงสำหรับคนที่อยู่ ในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนปัจจุบันนี้ คือถ้าหากทีมงานคนไหนทำงานกันไม่เต็มที่ไม่มีความชัดเจนและไม่บรรลุตามเป้าหมายก็อาจจะโดนถอดจากตำแหน่งก็ได้รวมไปถึงบรรดานักเตะในชุดปัจจุบันด้วยเช่นกัน ข้อที่5นะครับแนวทางของผู้ชายคนนี้อยู่ที่ตรงไหน ชัดเจนนะครับใครที่ได้ติดตามฟุตบอลอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในยุคของเอริกเทนฮาก อาแจ็กซ์ของเทนฮากมีสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุกเต็มตัวเป็นเกมรุกที่สนุก และมีประสิทธิภาพ มีระบบการเล่นที่ชัดเจนมีแนวทางที่น่าดึงดูดใจเป็นอย่างมากซึ่งเอริกเทนฮากเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ โดยตัวเขา ได้รับอิทธิพล จากปรัชญาลูกหนังของเป๊ป กัวร์ดิโอลา เป๊ปกับเขาเคยร่วมงานกันตอนสมัยกับบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนมันมีอิทธิพลตรงนั้นซึ่งเราอาจจะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้ อาจจะได้เห็นการยืนแนวรับ แบบยืนลายสูง ได้เหมือนกับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะได้เห็นการขึ้นเกมของบรรดาแนวรับการวางบอลสวยๆการขึ้นเกมสวยๆ และการเคลื่อนที่ตลอดเวลาการหาพื้นที่ที่ใช่ครับคือนักเตะคนไหนที่ไม่ใช่รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันไม่ตรงสเปคของเอริกเทนฮากเนี่ยบอกเลยว่าสุ่มเสี่ยงมาก แล้วมีโอกาสที่จะต้อง แพ็คกระเป๋าย้ายไปอยู่กับทีมอื่นๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นควนมาต้านะครับเป็นนมดามาติชเป็นฟิลโจนและอีกหลายๆคนที่อยู่ในข่ายของความเสี่ยง ข้อที่6นะครับแผนงานด้านการตลาดซื้อขายของเทนฮากจะมีหน้าตาแบบไหน แน่นอนครับการแต่งตั้งเอริกเทนฮากก่อนจบฤดูกาลนั้นมันมีเป้าหมายครับ เป้าหมายคือการทำให้ เอริกเทนฮากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำงานร่วมกัน วางแผนเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ที่สำคัญที่สุด ซึ่งในมุมของเทนฮากนั้นต้องการที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จได้เร็วที่สุดต้องการจุดไหนต้องการตำแหน่งอะไรก็ต้องทำให้เร็วที่สุดอย่าไปรอจนกระทั่ง deadline วันสุดท้ายอันเนี้ยเขาไม่เอาแน่นอนเพราะเขาต้องการที่จะรวมกลุ่มนักเตะเก่าและกลุ่มนักเตะใหม่ที่เข้ามา รวมไปถึงตัวเขาใช้เวลาในช่วง pre-season สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน เกี่ยวกับแท็กติกที่เขาจะเล่นเวลาเขานำเสนอไปสู่กลุ่มนักเตะแล้วถ้านักเตะคนไหนไม่ได้ต้องการจะอยู่หรือว่าไม่พึงพอใจก็สามารถย้ายออกจากทีมได้เลยมันยังมีเวลาในการเปลี่ยนแปลงนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะได้ครับและแน่นอนครับ จุดไหนล่ะ ที่ตลาดซื้อขายในรอบนี้ยูไนเต็ดจะพุ่งทะยานเข้าใส่แน่นอนครับมีในเรื่องของกองหน้าตัวเป้าหรือปีกกึ่งกองหน้ามีกองหลังอยู่ใน list มีมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งเทนฮากเองตอนนี้กำลังพยายามอย่างหนักในการที่จะเฟ้นหาคนที่ใช่ที่สุดสำหรับทีมครับ ข้อที่7ครับใครบ้างที่ อยู่ในข่าย ขาเข้า แน่นอนครับ ถ้าเราเช็คข่าวจากช่วงที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าชื่อของดีแคนไรซ์โผล่ขึ้นมานะครับดีแคนไรซ์เป็นหนึ่งในนักเตะที่ปีศาจแดงอยากได้ รวมไปถึงแฮร์รี่เคน กองหน้าตัวเป้าของสเปอร์ ที่อาจจะเข้ามาเป็นตัวผลิตสกอร์ให้กับปีศาจแดงก็ได้ รูเบนเนเวสกองกลางของวูฟ ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพึงปรารถนา แต่ถ้ามองถึงความเป็นไปได้ ผมบอกเลยว่าดีแคนไรซ์นั้นอาจจะยากมาก เพราะว่าเวสต์แฮมตั้งราคาเอาไว้โอเวอร์จริงๆ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นบอกเลยว่าดีแคนไรซ์กับแมนยูเนี่ยเป็นเส้นขนานแน่ๆ แม้ว่าเอริกเทนฮากจะได้รับเงินทุน ว่ากันว่าอยู่หลักๆประมาณ 150-200 ล้านปอนด์ในรอบนี้ แต่ก็เชื่อแน่ว่า เทนฮาก เป็นคนที่ใช้เงินเป็น มีเงินแล้วแต่เขาก็ไม่โง่นะครับ ดังนั้นถ้าดีแคนไรซ์แพงไป ตัดทิ้งเอารายอื่น แล้วถ้ามันเป็นรูเบนเนเวสแล้วราคาไม่แพงก็มีโอกาสจับตานะครับในเคสของรูเบนเนเวสเลย ส่วนกองหน้าตัวเป้านั้นแฮร์รี่เคนคุยยากครับ ราคายังแพงอยู่ดานิเอลเลวีจะไม่ปล่อยง่ายๆเปรียบเสมือนการยื่นหอกให้ศัตรู ดังนั้นอาจจะเป็นเข็มไปที่ดาร์วินนูนเยสกองหน้าดาวรุ่งของทางเบนฟิก้า แต่ถ้าเบนฟิก้า เรียกราคาแพงเทนฮากอาจจะไม่เอาก็ได้ แล้วก็ใช้ ตัวที่มีอยู่ แล้วไปเอาตัวอื่น อย่างเช่น ถ้าอยากจะเสริมตำแหน่งปีก จากที่เคยมีแล้วกับเจดอนซันโชแล้วก็อีแลงกาอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นแอนโทนีเด็กเก่าของเขาที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็ได้ทั้งหมดครับ ส่วนข้อที่ 8 สุดท้ายนะครับ ใครบ้างครับอยู่ในข่ายที่จะถูกเทนฮากทอดทิ้งแน่นอนครับ คนที่จะหมดสัญญา คนที่จะไม่ต่อสัญญา กลุ่มนี้อยู่ในข่าย อย่างเช่นเจสซี่ลินการ์ดอาจจะต้องเลือกไปอยู่ที่อื่น ปอป็อกบาอาจจะต้อง พิจารณาอนาคตของตัวเอง ก็อาจจะต้องไปก็ได้ ยกเว้นว่าเขาคุยกับเทนฮากแล้ว โอเค เข้าใจซึ่งกันและกัน อยู่กับทีมต่ออีกสักปี 2 ปี อันนี้ก็ว่ากันไป ไอ้พวกที่ โรยราไปแล้วหมดสภาพไปแล้วมาต้ามาติชไปแน่นอน หรือเป็นฟิลโจนที่อาจจะไม่อยู่ในสายตาของเทนฮากก็ได้ ก็อาจจะไปเอริกไบอาจจะไป ดีนเฮนเดอร์สันที่ไม่สามารถเป็นตัวรองแล้วอาจจะไป ผมเชื่อว่าซัมเมอร์นี้คนที่ต้องแพ็คกระเป๋าออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปเนี่ยอาจจะเป็นในข่ายนี้ ความเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ถึง 10 คนเหมือนที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านั้น ผมไม่เชื่อแบบนั้นครับ ผมเชื่อว่าอาจจะต้องไปประมาณ 4-5 คน แล้วขาเข้าอาจจะมีเข้ามาประมาณ 3-4 คนสลับกันไป แต่ในปีแรกนั้นเอริกเทนฮากจะใช้ ตัวผู้เล่นที่มีก่อน เพราะว่าตัวผู้เล่นที่มีต้องถือได้ว่าระดับคุณภาพนะครับ ทุกคนมีเกียรติยศ มีประสบการณ์ มีคุณภาพ มีความสามารถที่ดี แต่มันน่าแปลกว่าทำไมที่ผ่านมากุนซือแต่ละคนถึงใช้แล้วมันใช้ไม่ได้อย่างง่ายๆครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำไมตอนอยู่กับเลสเตอร์ถึงเล่นได้ดีแบบนั้น แต่พอมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงปีนี้ทำไมถึงแย่แบบนี้ ทั้งๆที่ในปี 2 ปีแรกแม็กไกวร์ก็เล่นได้โอเคมากๆ นี่แหละครับอาจจะเป็นเพราะว่า กุนซือหรือเปล่าที่ดึงศักยภาพของตัวนักเตะคนคนนี้ไม่เป็น เราอาจจะได้เห็นเอริกเทนฮากดึงศักยภาพของตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาใช้งานได้อย่างถูกต้อง เช่นเดียวกันกับแรชฟอร์ดที่ drop ลงไป ซึ่งแรชฟอร์ดทุกคนก็รู้ฝีเท้าความสามารถเขาดีขนาดไหน ปรับเรื่องของ mindset ตรงนี้ก็เป็นการบ้านของเอริกเทนฮากหรือแม้กระทั่งเจดอนซันโชที่ผ่านมาถูกใช้แบบผิดๆ เป็นปีกดีๆกับดอร์ทมุนด์แต่คุณไปใช้เขาอะไรไม่รู้เลอะเทอะไปหมด ตรงนี้เทนฮากมองโอเคซานโชมีดีพอในการที่จะเป็นตัวจริงของทีม แม้กระทั่งโรนัลโดอาจจะอยู่จนครบสัญญาอยู่กับทีมต่อ ประสานงานร่วมกับบรูโน่ แฟร์นันด์ได้อย่างดีกว่าในยุคของโซชา แม้กระทั่งราฟ รังนิกมันเป็นไปได้ทั้งหมดครับ แต่ผมมองว่ากลุ่มผู้เล่นชุดนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ถึง 10 คนหรอกครับ อาจจะประมาณ 4-5 คนที่ออกไปขาเข้า 3-4 คนเข้ามาประมาณนี้นะครับ จับตาดูการทำงานของเอริกเทนฮากผมเชื่อว่าน่าสนใจมาก เวลาเท่านั้นนะครับที่จะบอกว่าเอริกเทนฮากเป็นผู้กอบกู้ยูไนเต็ดจริง ๆ หรือไม่ แต่ความเชื่ออยู่ส่วนหนึ่งก็คือด้วยสถานการณ์แบบนี้ เอริกเทนฮากน่าจะเหมาะสมกว่าทุกๆคนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ครับ นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบกันก็ช่วยกัน support EKA Channel อย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่ EKA Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณ SUZUKI เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
SUZUKI XL7 รถยนต์ MULTIDYNAMICCROSSOVER ตอบโจทย์ทุกการใช้ โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับสีใหม่สไตล์ TWOTONE พร้อมไฟหน้า LED และกระจังหน้าโครเมียม ท้าทายได้ทุกเส้นทาง สัมผัสและทดลองขับ SUZUKI XL7 สีใหม่สไตล์ TWOTONE ที่โชว์รูมรถยนต์ SUZUKI ทั่วประเทศ
ก่อนได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร ใจมันเต้นแรง ฉันขอไม่มองใครๆ ขอพุ่งตรงไปที่เธอเท่านั้น เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหาเหมือนฝันทั้งที่ลืมตา แค่มีเธอฉันก็ไม่กลัว